สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้มาพบกับครูตะวันเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้ครั้งที่ 2 เรื่องการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตจะมีการถ่ายทอดพลังงานกันเป็นทอดๆ ในรูปแบบของโซ่อาหาร ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปทบทวนกันเลยค่ะ โซ่อาหาร โซ่อาหารหมายถึงความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหารอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ จากการกินต่อเนื่องกัน ตัวอย่างภาพด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหญ้าที่เป็นผู้ผลิต มีกวางและเสือที่เป็นผู้บริโภค และมีการกินต่อกันเป็นทอดๆค่ะ โซ่อาหารประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตและผู้บริโภค เรามาดูผู้ผลิตกันนะคะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ โดยได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ แล้วนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เพื่อสร้างอาหารไว้ใช้ในการดำรงชีวิต ได้แก่ สาหร่าย และพืชต่างๆ ตัวอย่างเช่น หญ้า และก็ข้าวค่ะ มาดูความหมายของผู้บริโภคกันต่อนะคะ ผู้บริโภคคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จึงต้องกินพืชหรือสัตว์อื่นเป็นอาหาร เพื่อให้ได้พลังงานในการดำรงชีวิต ผู้บริโภคแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ก็คือผู้บริโภคพืช เช่น กวาง ผู้บริโภคสัตว์ เช่น เสือ ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ เช่น คนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีผู้ย่อยสลายที่ทำหน้าที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วให้กลายเป็นแร่ธาตุกลับคืนสู่ดิน เช่น แบคทีเรีย รา และก็ยีสต์ค่ะ การเขียนโซ่อาหาร การเขียนโซ่อาหารนะคะ เป็นการแสดงการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิต โดยจะเริ่มต้นจากผู้ผลิต แล้วก็ต่อด้วยผู้บริโภค ตามกันไปเรื่อยๆ โดยผู้บริโภคเนี่ยก็จะเริ่มจากผู้บริโภคอันดับที่ 1 ผู้บริโภคอันดับที่ 2 ไปเรื่อยๆ จนถึงผู้บริโภคอันดับสุดท้าย แล้วเราก็จะมีลูกศรในการกำกับ โดยหัวลูกศรนะคะ ก็จะเป็นผู้บริโภค และหางลูกศรก็จะเป็นผู้ถูกบริโภค มาดูตัวอย่างโซ่อาหารสายที่ 1 กันนะคะ ก็จะมีใบไม้เป็นผู้ผลิต หัวลูกศรหันไปทางกวาง ก็แสดงว่ากวางกินใบไม้ กวางก็เลยเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 แล้วก็ยังมีลูกศรถัดมานะคะ ก็คือลูกศรเนี่ยหัวลูกศรหันไปทางเสือ แสดงว่าเสือก็กินกวาง เสือเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้าย มาดูต่อในตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่2เนี่ยแครอทคือผู้ผลิต หัวลูกศรหันต่อไปทางกระต่าย เพราะฉะนั้นกระต่ายก็กินแครอท และกระต่ายก็เป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 ต่อมามีหัวลูกศรต่อไปอีก หัวลูกศรหันไปทางงู แสดงว่างูกินกระต่าย งูก็เลยเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 และสุดท้ายมีหัวลูกศรหันไปทางเหยี่ยว เพราะฉะนั้นเหยี่ยวจะเป็นผู้ที่กินงู และเหยี่ยวก็เป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้ายค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ครั้งที่ 2 ให้เด็กๆได้ลองทำกันดูนะคะ โดยให้เด็กๆสังเกตภาพสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้ แล้วเขียนเป็นโซ่อาหารออกมา 5 สายนะคะ พร้อมระบุว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นผู้ผลิตหรือผู้บริโภคอันดับที่เท่าไหร่กันค่ะ ให้เด็กๆลองทำกันดูนะคะ หากใครมีข้อสงสัยก็ทักมาถามคุณครูได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ